สวัสดีค่ะมาพบกับน้องส้มเต็นท์รถปากน้ำเกรียงไกรอีกแล้วค่ะมื้อนี้ส้มมาแนะนำรถค่ะ ตัวนี้เป็นรถเข้ามาใหม่นะคะพี่น้องคะตัวนี้เป็น Toyota Vios นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.5 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว E ตัวกลางนะคะ ปี 2013 จ้าพี่น้องคะมาค่ะ เดี๋ยวส้มพาไปเบิ่งภายนอกภายในกันจ้า เดี๋ยวส้มพาไปเบิ่งนะคะ พี่น้องคะตัวนี้นะคะ จะเป็นโตโยต้านะคะ ตัวนี้นะกระจังหน้าแบบนี้เลยนะคะ พี่น้องตัวนี้สีดำดุมากๆเลยนะคะ สีดำดุมากๆเลยนะคะ ปี 2013 ค่ะพี่น้องคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ตาไฟโฉบเฉี่ยวนะคะ ตัวนี้นะ สวยมากๆเลยนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะแม็กอย่างนี้เลยแม็กแต่งซิ่งสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะของโตโยต้านะจ๊ะ มาค่ะเดี๋ยวส้มพาไปเบิ่งภายใน ภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะจ๊ะภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดเลย นี่ค่ะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะจ๊ะ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน พวงมาลัยตรงนี้จะเป็นพวงมาลัย3ก้านนะจ๊ะ ขับเคลื่อนได้อย่างสบายนะคะ เดิมๆจากโรงงานทุกอย่างเลยนะคะ นี่เลย สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ ตัวนี้เบาะของเขานะจ๊ะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะนี่ เดี๋ยวซูมเบาะให้ดูนี่เลย เบาะสวยมากๆเลยนะคะ เบาะสวยมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะ คันนี้นะ สวยจริงๆนะจ๊ะพี่น้องขา นี่เลยค่ะ Toyota Vios ตัวนี้จะมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะคะสปอยเลอร์ตัวนี้เลยนะคะ เท่มากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้ สเกิร์ตรอบคันนะคะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ เซ็นเซอร์กะระยะถอยมีทั้งหมดเลยนะ ถ้าลูกค้าอยากจะได้รถที่แบบว่าฟังก์ชันครบครันจัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะส้มแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ Toyota Vios นะคะ ปี 2013 ตัว E ตัวกลางนะคะ ดอกยางเต็มๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะพี่น้องค่ะสำหรับคันนี้จะมาพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ จะมีช่วยค่างวดลูกค้านะคะ ช่วยค่างวดเป็นเวลา 5 เดือนนะคะ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีประกัน ฟรีพรบ ฟรีให้ทุกอย่างนะคะ ถ้าลูกค้ามาจากคลิปนี้นะคะ หรือว่าแชร์คลิปนี้นะคะ มีส่วนลดเพิ่มอีกแน่นอนนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากจะได้ส่วนลดดีๆ แล้วก็โปรโมชั่นเด็ดๆนะคะโทรหาส้มได้ที่เบอร์ 099129 ตามด้วย 1000 นะจ๊ะพี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องส้มด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ